เสียไปอ้วนทุกรอบเลยนะ
พออะไรเหลือสิบห้าบาทเหลืออยู่สิบห้าบาท
แล้วอันนี้
เอาเลยห้าบาท
เอาเลยเหรอ โอ้ดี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 
ตี
ไม่มีถ้าหาซื้อให้
ตีเจ็บมือ
อ้าวแต่มันก็จะไม่ได้ มันก็จะไม่ได้ไปถึง เออไม่เอา เอาไปก็ได้ เก็บ เก็บเก็บ อืม โอ้ยอย่าไปเอาเรื่อง อย่างนั้นหนูก็จะเหลืออีกกี่อัน
ไอ้อ้วนไปไหนอ้วน
เสียแล้ว
เหมือนเดิม
เอาดีไหม
อ้วนอ้วนอ้วน
มีเสื้อแม่อะ เดี๋ยวซักให้เลย
รอแป๊บนึง
สีแบบ
ได้ดอก
ลายดอกเป็นลายดอกลายดอกทองอะเป็นเหมือนลายดอกตรงกลางอะ
เหลืองๆอ่ะ
ลายดอกตรงกลาง
อ่าดอกใหญ่ๆเนี่ย
ใส่ไป แก่
ไม่แล้วมีผ้าขาวม้ามาคาดไอ้คาดเอวได้ไหม
ใส่ ลองใส่กางเกงขายาวไปว่า
ตอนเย็น
ไปรดน้ำดำหัว พ่อ
คุณพ่อเนี่ย
เจ็บมือใช่ ตีปุ้งปุ้งแล้วแดดก็ร้อนร้อนมาก ตีตีของแดดโคตรร้อน
ชินหรือยังมืออ่ะแล้วมือพอง
เจ็บ
ขึ้นเลยตลาด
นะ นะเลย
ขึ้นเลย
ไม่ไม่เข้า
ไม่มาร้านยำไม่มา
เนี่ยนะตรงนี้นะครับ
จ้าขึ้นได้เลย
แล้วก็เอาสักกล่องสักยี่สิบเนาะก่อนจะขึ้น
เดี๋ยวต้องถามคนกินก่อนจะเคยกินไหม
กินไหมครับ ลงเนาะยี่สิบบาทเนาะ นะกิน กินแล้วด้วยครับ
มันทับคุณเขียนไม่กินมันเลย
แล้วตี คนนี้ ปังปัง
กองยาวอ่ะ
กองเป็นกองกองอีสานอ่ะ
กองยาว
กองยาวอีสาน
เอาแล้วผ้าขาวม้าผูกเอวมีแม่มีผ้าขาวม้า
ต้อง เอาไปทำไม
เอ้า
ไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปงานราชการไม่ได้ออกออกหน้างานใหญ่ขนาดนั้น
ก็ ได้ผูกเอวได้
ด้วยไม่ใช่เขาใช้กางเกงขายาวเสื้อลายดอกถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ใส่เสื้อที่แบบมันเป็นสีสีแบบสีแบบไม่ไม่ไม่ใช่สีดำนะ
อืม โอเค มีหลายดอกดอกเหลืองด้วย
แล้วก็ต้องไปแบบไปแต่เช้า เช้าก็คือธรรมดาแล้วก็คือไปเหมือนปกติก็คือแปะ ไปถึงแปดโมง
วันไหน
พรุ่งนี้
เอาเหรอ
พรุ่งนี้
เอาต้องรีบซัก
ใช่ทำนี้แล้ว
ต้องรีบซักลายดอกเลยนะ มันไม่หอม
ไม่ต้องซักอะไรมันเสียของ
เดี๋ยวต้องบอกมันที่สุดจริงเลย
เชื่อ
อันนี้แต่
โอเค
คนพิการรถจะหนาว
ไป นะ นะ
จะไปกัน
เดี๋ยวสิ มันยุ่งอยู่เดี๋ยว มันร้อนอยู่ แก่นาน้ำ
ที่เป็นมาลำบากคนพิการ
นั่งรถเข็นถ้าฉันพ่อแย่ไป ไปเอาใบมอบอำนาจไปธนาคาร
นะ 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 นะยี่สิบ อะไร
มอบอำนาจธนาคารมาให้คุณปั๊มลายมือ เราไปให้มอบอำนาจธนาคาร
โอ้ยไปแล้วเนี่ยผมไปไม่ได้หรอก
เอาใครก็เอาเพิ่นมา มาสุเทือ มาสุเทือเด้ ถ้าสแกนนา
เข้าใจอยู่
เออ
ว่าถึงมือนี้เรามาตัวเรามือเราใจจะว่า
แล้วเอานั่งรถเข็นมาเสร็จแล้ว
เห็นเราดีใจเลย
ชอบอ่ะ
ถามว่า
เอา
ยาก ตาก็ดี
ไปตากดูอ่ะเอาไปมอบอำนาจที่ธนาคารกรุงไทยมา
หารุ่นคนละ
เออมันจะไม่ยาก เขายกเว้นอยู่เขาพิการนั่น
เราก็ยกเว้นเหรอเขาได้ยินเรายกเว้น
เออแต่ว่าต้องให้คนเซ็นก่อน
เออ
เรา
มันยากได้ไหม เดี๋ยวแม่จะต้องขึ้นไปฟังข่าวยายพ่อมาจัดของให้เสร็จแล้วลูก เข้าไป
ไปแล้วมาให้เนี่ย
พัตเตอร์
เออ
เป็นบาทยาย
หามา เออ ตัดตัด
ตีขาเด็ก
ลุยเนี่ยลุยกับ เป็นบาดเลย
เป็น เหตุการณ์ ปกติ เป็นอะไร สิบเจ็ดบาท
อย่าไปสิ
จ้า ลุยลุยเด็ก แล้วก็มองนี่นั่แล้วก็เวอร์ยังสั่นละ
เอออันเนี้ย ดีแม่มันนี่
ส่วนสีเศร้าอันนี้ไตอุ่นตีนนะมันตั้ง
อืม อร่อยว่ะ
อะไรอ่ะถ้าหนูบอกอร่อยก็คือผ่านอ่ะ เอาเอากลัวไม่ถูกใจ กลัวไม่ได้ใจ อร่อยต้องอุดหนุนแกนะ
อร่อย
เหรอ
อ่ะลองดู
แม่เคยกินแล้วแม่ไม่ชอบแบบนี้แม่ชอบแบบอีสานเลย
ข่าว
ใช่เปรี้ยวด้วยนะต้องเปรี้ยวด้วยแล้วก็ทอดหอมด้วย
ไม่เปรี้ยว
โคตรอร่อย มา แกทำถูกปาก
แล้วสูตรหน้าไข่
สูตรหน้าค่ายเลยใช่ไหม แม่ก็คุยกับแกอยู่ ว่าลูกชายน่ะชอบซื้อกินอยู่หน้าค่ายน่ะ แกก็เออเคยซื้อกินเหมือนกันแกว่าอย่างนี้แกก็จำมา พรุ่งนี้เหรอ แต่ผ้ามันอยู่ในลัง ก็ถ้าเกิดหนูจะฉีดน้ำหอมก็ฉีด ลองเกงยีนกางเกงยีนตัวนั้นแหละลูกของหนูแหละหนูทับมากไปแล้ว ไม่งั้นก็ลองของพ่อสองตัวนึง แต่มันพอดีเขาก็ใส่รัดๆพอดีแหละ เกงยีนอ่ะ เสียงคลื่น
นั่นต้องเอาผ้าไปด้วยก็การรูดของแขน
ผ้าอะไร ผ้าขาวม้าไหม
มันต้องสะพายตรง ไอ้มันต้องเอาผ้ามาลองลองตรงตรงนี้
นั่นแหละผ้าขาวม้าแม่มี
มาลองกอง
เออเราจะไปลองอะไรก็ลองผ้าขาวม้ามี
แล้วว่าเขามาผ้าผ้าเย็ดอะไรก็ได้ผ้าที่แบบมันนุ่มๆอ่ะเพราะว่าถ้าต้องเอามามันต้องเอากองแบบสะพายสะพายหมดแล้วแล้วสายมันต้อง